ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Belief Channel คนเกิดวันศุกร์ ครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเขาบอกว่าเมื่อตอนเด็กๆมักจะอาภัพหรือว่าพลัดพรากญาติพี่น้องนะครับไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็ไม่ค่อยมีพี่น้องท้องเดียวกันมักจะเป็นลูกโทน ชีวิตมักจะได้รับความเดือดร้อนจากญาติพี่น้องท้องเดียวกัน ในชีวิตมักจะมีเรื่องร้ายๆอย่างน้อยสองครั้งครับจะได้รับความสุขสบายเมื่อวัยชราถ้าบวชเป็นพระหรือว่าถือศีลบวชอย่างเคร่งครัดเนี่ยจะมีผู้ที่นับถือเคารพยำเกรงและก็ได้เป็นใหญ่ มีนิสัยเอาแต่ใจของตัวเองเป็นใหญ่ มีความคิดไม่ค่อยลงรอยกับใครครับแต่มีคำพูดคำจาที่อ่อนหวานเพราะเสนาะหูนะครับเป็นที่จับใจกับคนฟังด้วยความเป็นเสน่ห์ทางวาจาจึงมักจะได้ดีเพราะคำพูดของตนเอง เป็นคนมีทิฏฐิมานะโทสะร้ายนะครับชอบจู้จี้ขี้บนช่างเก็บหอมรอมริบและมีความประหยัดมัธยัสถ์ดีไม่ฟุ้งเฟ้อครับ วันที่เป็นมิตรกับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือวันอังคารส่วนการเลือกคู่ก็ควรจะเลือกคู่ครองที่เกิดวันจันทร์ วันที่เป็นศัตรูนะครับก็คือวันพุธแล้วก็วันเสาร์สีที่ถูกโฉลกกับคนวันศุกร์ก็คือสีเหลือง อาชีพที่เจริญก้าวหน้าดีครับงานที่ต้องใช้สมองหรือว่ารับราชการก็ดีครับค้าขายพอไปได้ถ้าทำการเกษตรก็ปานกลางครับ